สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้มาดูค่ะว่าช่างทองจะพาไปทำอะไรกับแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ
วันนี้จะ มาวัดไฟแบตเตอรี่ตัวนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะทำการ ฟื้นฟูแบตตัวนี้นะครับนะครับ
มันสะท้อนมองไม่ค่อยเห็นนะ
อ่าเขาจะมีอยู่ลีๆนะครับ นะ ตัวนี้หกโวลต์นะครับ ตัวนี้สิบสองโวลต์นะครับ
เดี๋ยวนะช่างทอง โอเค
แบตเสียปกติจะอยู่สิบสองโวลต์ แบตที่เสียตอนแรกนะจะอยู่ที่สิบสองโวลต์แล้วก็อยู่ที่ขีดแดงประมาณนี้นะครับ แบตที่เต็มจะอยู่ที่ขีดน้ำเงินนะครับ ขีดเขียวนะครับ ประมาณนี้นะเข็มก็จะตามนี้เลยนะ อ่าตัวนี้เขาไม่ถึงหกโวลต์นะครับเนี่ยนะ อ่าพอจิ้มปุ๊บไอ้ตัวนี้จะหายปั๊บ ตัวนี้เป็นหลอดขนาดห้าวัตต์นะครับ ใช้สิบสองโวลต์ห้าวัตต์ก็ยังพอมีแสงนิดๆนะแต่ก็ น่าจะส่อง อะไรไม่ค่อยสว่างนะครับ แล้วก็จะมาลองแบตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพอทำเสร็จก็จะลองไอ้พวก นี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอเค ขั้นตอนการฟื้นฟูก็ ตัวนี้แบตแห้งมันแห้งจริงไหมนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวช่างก็จะลอง หาที่เปิดนะครับน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ ตัวนี้นะ แต่ว่า ขอเวลาเปิดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว น้ำ น้ำมันกระเด็นนะครับ
เปิดเปิดเลยไหมคะ
ฝา ฝาเขาเป็นแบบผนึกแผ่นใหญ่นะครับก็จะ ค่อนข้าง อันตรายนะครับตอนเปิดนะ เขาจะดีดนะ ซึ่งจะไม่เหมือนแผ่นบางๆแผ่นเล็กนะครับตัวนั้นจะง่ายกว่า ตัวนี้ก็จะแงะออกไหมนะ
ค่ะ ถ่ายใกล้ได้ไหมคะ
ได้ รู้สึกว่าตัวนี้จะ เป็นฝาที่ไม่ให้เปิดนะครับ หลักๆเลยนะ ที่งัดออกมาเขาจะแตกหมดนะครับเนี่ย คือเขาแตกนะ แล้วตัวนี้จะเป็นทางวิ่งของ อายน้ำกรดนะครับ เวลาเขาร้อนเขาจะวิ่งมานี่ วิ่งมาสองรูนี้นะครับ สองรูซ้ายขวานะครับ จะมีตัว กรองไว้อยู่ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะมาดูว่า ข้างในเขา แบตแห้งเขาแห้งจริงไหมนะครับ ลองส่องเข้ามาเลยครับ ข้างในก็มีน้ำนะครับ จะมีช่องจะมีช่องนี้นะ ค่อนข้าง จะแห้งนิดนึง โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเติม น้ำกลั่นนะครับ เติมน้ำกลั่นเข้าไป คลิปนี้ จะลองดูนะครับ ถ้าได้ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แบต
ก็ไม่ได้
แบตลูกนี้หลายปีแล้วนะ มันมีพศบอกหรือเปล่า แล้วขั้นตอนก็เติมเลยครับ เติมจากช่องริมก่อน แล้วก็ช่องที่มันแห้งนะ เป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะ ชาร์จไว้ใช้งานนะครับ เพื่อลองพวก เป็นมอเตอร์ ดี ซี แล้วก็ใช้ไฟ ใช้หลอดไฟประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ หมดไม่ถึงครึ่งขวดนะครับ ตัวนี้นะเพราะของของเดิมเขาก็อยู่ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองชาร์จดูเลยครับ คีบชาร์จนะครับ ส่องเข้าไปเห็นไหมครับ ส่องได้ครับ ส่องได้ เพราะว่า ถ้าตอนนี้เพิ่งเริ่มชาร์จส่องได้นะครับ ชาร์จอยู่ที่ยี่สิบแอมป์นะครับ เข็มมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เข็มมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบแอมป์มันวิ่งขึ้นมาตอนนี้สามสิบ แอมป์เพราะว่าแบตไม่มีไฟมันจะวิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าเขานิ่งยัง ถ้าเขานิ่ง เราค่อยมาปรับ นะครับ ปรับว่าเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ พอเขานิ่งแล้วเราถ้าสมมติว่าเราปรับไว้ที่ ยี่สิบห้าแอมป์นะครับ ยี่สิบห้าแอมป์นิ่งๆนะครับพอเขาเต็มเขาจะวิ่งลงอีกทีหนึ่งนะครับมันจะสลับกันนะครับ ตอนแรกไม่มีไฟ เขาจะวิ่งขึ้นนะครับ พอ มันเริ่มมีไฟ แล้วเราก็มาปรับเขา ให้เขาชาร์จ อยู่นิ่งๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามันวิ่งลงเองนะครับ ตอนแรกมันวิ่งขึ้นมันจะวิ่งขึ้นแบบ ถ้าเราไม่ปรับลงมันจะวิ่งขึ้นแบบเยอะนะครับ เดี๋ยวรอเขานิ่งก่อน ตัวนี้จะทำการ ชาร์จกระตุ้นนะครับ หนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเราจะแล้วก็จะมาวัดไฟดูกันนะครับ นี่นะครับที่ว่าปรับไว้ ตอนแรกนะครับที่เปิดเก เปิดตู้ชาร์จขึ้นมานะครับเขาอยู่ที่ยี่สิบนะครับตอนนี้เขาวิ่งเลยสี่สิบแอมป์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะชาร์จอย่างนี้ไม่เกินสิบนาทีนะครับแล้วก็จะปรับลงนะครับ เดี๋ยวเพื่อให้เร็วขึ้นเดี๋ยวช่างจะปรับลงเลยนะครับเพราะตอนนี้เขานิ่งแล้วนะครับ พอเขานิ่งปุ๊บ เราปรับลงเลยครับ ผมจะค่อยๆไล่สเต็ปก่อนให้อยู่ให้อยู่ประมาณนี้ก่อน นี่นะครับ ถ้าเราเอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าแบตดีนะ ถ้าเขาเต็มตัวเข็มเนี่ยเขาจะวิ่งลงเองนะครับ ตัวเข็มตัวนี้นะ ถ้าเขาเต็มเขาจะวิ่งลงเองนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะว่าเขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วนะเมื่อกี้นี้นะ แต่ตอนนี้ก็คือ เขานิ่งแล้วเราก็จะปรับชาร์จเป็นปกติที่สามสิบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลด ปรับชาร์จ ปกติที่ยี่สิบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ครับนี่ก็ชาร์จมาจน ตอนเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองไฟดูนะครับว่าจะพอมีไฟใช้ได้ไหมนะครับ ไฟจะเต็มไหมนะครับ
จากการที่เราชาร์จใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาลองดู เราก็ปิดตู้ชาร์จก่อนนะคะ
ไฟส่อง นี่เป็นวิธี ดูแลแบตเตอรี่นะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่หมดไฟเลยนะครับ ก็จะ ไฟเขาจะหายไปหมดเลยนะครับ ถ้าเขาไม่มีพวก ตัวน้ำกลั่นนะครับข้างใน ก็พวกน้ำกลั่นก็สำคัญนะครับ ก็
นี่ก็คือเราชาร์จมาวันหนึ่ง อู้ ไฟจ้าเลยนะคะทุกคน แล้วก็ อ๋อ เนี่ยนะคะ พร้อมกับพ่วงสว่านด้วยใช่ไหมคะ ทั้งหลอดไฟด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ ช่างทองลองดึง ดึงออกอันนึงอะค่ะ เพื่อให้ไฟมันกระพริบอะ
ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ แบบที่ใครสำหรับจะใช้ไฟนะครับ ก็คือ ก็ให้เช็คน้ำกดน้ำกลั่นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แบตใครที่อยู่ดีๆแล้วไฟมันหายไปเลยก็เป็นเพราะว่าข้างในเขาไม่มี พวกน้ำกรดน้ำกลั่นนะครับ ถึงจะเป็นแบตแห้งก็ตามนะครับ เป็นแบตอย่างนี้เรียกว่าแบตกึ่งแห้งนะครับ ตัวเนี้ยเหมือนติดกาวไว้นะครับ ติดกาวเลยเขา ซีลร้อนมานะครับ พองัดแล้วมันก็เหมือนมันแตกออกจากกันนะ แตกออกเป็นมากๆโอเคครับ
คลิปนี้ก็มาประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องเมียช่างด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ